ไอ้เหี้ยมึงเยอะัดไอ้โดนมึงเกลพราะกูมึงแก่นดีโดนโดนมึงแก่นดีโดนมึงอะย่นเพื่อนเดอยอ้เมือไม้เอยไอ้เดือยไว้เดือยไอเดิอยเดืยไอ้เลือยมา้เดือ้เมืไอ้เดยไอ้มด้เยอ้เดือ้ดือเดอ้เมึงอยไอ้เอไอเยอเดยเดยดเยอะเหรอไอ้สัดดเอเอเย สวัสดีครับผมโดนในบนเฮดนะครับตอนนี้ผมตีมอยู่ที่เพจโดนเลบานอนนะครับผมก็เจอตามนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับก็หวัดดีเด็กช่างชาวกนกชาวชื่นชาวบูชาวแบบประชาชนประชาชนที่อะไรสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่ในเซิร์ฟเด็กช่างนะครับผมกับดนเลบานอนก็ oh, <no. S 1> ที่ผมมาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ารอบที่แล้วผมมาฟาร์มเหมืองแต่เด็กใหม่มาเนี่ยฝากจะปเตรียมของก่อนนะครับเผื่อมีการปะทะตรงนี้เผื่อแบบมีการแบบยึกยักหยอกไก่จ <c oughs> <ๆ S 2> ริงๆก็มีสอาคัญเลยนี่ว่าอุ๊ยโอ้โหตรงนี้นะครับก็จะเป็นกระดาดเหมืองนะครับผมฮัลโหลครับฟุตลาเอาหรือเป,อเปล่าเรียนไหนอ่ะหรอ คุณหนูครับหล่ะเรียนไหนครับเนี่ยเรียนภาษาเชนนะผมโอเคครับเรียนชื่อแดกน้ำไม่ชินใจเรียนอินเมื่อไหร่แดกตั้งตีนกูไม่รำมึงอ่ะยังไม่ไหรสัตว์เฮ้ยพี่เด่นปะเนี่ยพี่เด่นปะเนี่ยโอ้โหเอฟซีตัวน้อยไปที่ยโอ้โหเอฟซีตัวน้อยปะนี่ ตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยพี่มีเอทีตัวน้อยได้หรอรออะไรอ่ะน้องพี่เป็นรุ่นใหญ่นะเว้ยเย้ไอ้เหี้ยรุ่นใหญ่ได้รุ่นใหญ่รุ่นโตเนี่ยพี่กิินรุ่นใหญ่รุ่นโตเนี่ยไปแล้วเจอกันเจอกันนะครับพี่ชายเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูเหมืองก่อนนะครับเพราะว่าเหมืองเนี่ยมันชอบใส่ช็อปฟาร์มกันนะพวกเด็กเพียเนี่ยนะครับมันชอบใส่ช็อปฟาร์มแล้วก็ฟอร์มแอคฟอร์มเฟียวนะครับผมเดี๋ยวกูเอาแม่งแน่ขนาดนั้นแหละนี่อะพวกเด็กฟาร์มเนี่ยฝัดพวกเด็กบ้านไม่ก็เยอะนะครับไม่ใส่ช็อปเนี่ย พี่เดี๋ยวผมว่าผมเตรียมไอ้เตรียมไม้เตรียมอะไรก่อนนะครับให้เรียบร้อยนะครับเตรียมไม้เตรียมมีดนะครับมีดผมซื้อมา300บาทนะครับผมเออเดี๋ยวผมเตรียมไม้เตรียมมีดอะไรเสร็จแล้ะนะครับผมไปแต่เราไปดูเหมืองก่อนนะครับว่ามีคนอยู่หรือเปล่านั่นเนี้ยพี่อ่ะผมบอกแล้วมผมชอบใส่ชอบฟาร์มนะบางเฮียเนี่ยพูดถึงก็เอาแม่งเอารถกูหายไปไหนอ,ะ,หนอะเอาแล้วลอยพียอะไรไอีกผัดหนูนเล่นแม่งเองเลยบูเนี่ยเรียบร้อย ไอ้ยังเฮ้ยยันนี่ตกใจหมดเลยสัตว์นึกว่าจะตีกูยังยังยังไอ้สัตว์เด็กบูยังยังเฮียเด็กบูยังยังยังรับผมยึกยักอยู่ยังไม่กล้าเข้าเท่าไหร่ยังไม่กล้าเข้าเท่าไหร่ครับผมเฮียมันตัวเดียวน่ะเอาไฟช็อปล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงหลังเข้าแล้วครับผมไอ้โดนหนีก่อนครับผมโอ้โหฮีโดนต่อเป็นใหญ่เล่นต่อทำไมอ๋อ ไอุ้่นใหญ่เออยาอะไรอ่ะอยากลองุ่นอยากลองุ่นใหญ่ล้นโตอ่ะมากันเยอะขนาดนี้แล้วกลัวอะไรไปรอดเหรอเพื่อนโอ้ยหัวใจอะละเพื่อนใจญ่ดิลอยพี่อะไรอ่ะมึงก็ขึ้นมาดิแล้วกูไม่อยู่บูมึงไม่อยู่ชนเราจะตีกันปะมาตีดิอยากกูหมั่นไส้มึงไงสาดถีบเดือดถีบเดีอดมันจะขยับรถอืมไม่ดีมั้งกลัวไม่ดีมั้งกลัวไม่ดีมั้งกลัวไม่ดีมั้งอะไรแค่แหนมกลัวไม่ดีมั้งโลบารีแค่แหนม <polarization> <cessor> เอ้ยเอ้ยโอ๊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 ยโอนยโี๊ยโอ๊ยีอ๊ยโี่ยงอ๊ยกอ๊ยโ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 อโอ้อ๊ยนอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอยโออ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยยเยอ้ยยอ่อยยออยอไวอ๊ย่อ๊ย่อน เอ้โดนใจเย็นดีนะเออกูเออเออไอ้เพื right, right. ่อนแต่กูมาคนเดียวนุ้ยเฮียเออไอ้เพื่อนปล่อยกูไปเถอะกูมาคนเดียวเยอะใครอากูหายเฮ้ยใช่เหรอแอบแอบแอแอบไจ้าอยู่ไม่ได้เว้ยตุ้งตันทีนะครับหม ตายแล้วจ้ากลับก่อนเวเจอกันเว้เด็กปูนางโง่ไอ้ที่อสัตว์เอ้ยอุ้ยทุกคนผมเกือบตายเยอยดีนะหนีรอดไอ้สัตว์ดีนะมีไหวพิ่ปฏิทานน้ำผมอุ้ยอินมีสิบคนกระหนกยี่สิบเอ็ดประชาชื่นยี่สิบเอ็ดปูอุ้ยปูสิบแปดเองนะำผมปูสิบแปดถือว่าน้อยกว่าโรงเรียนเรานะแต่อินนี่เหมือนจะน้อยไปอ่น้อยมากเลยนะครับผมไม่ได้แบบมาเยอะมาแบบโตอะไรเพราะว่าแบบมาอัดคลิปไอ้ยี่ไม่ได้มาสตรีม นะครับผมเดี๋ยวเราผ่านบูอยู่ละเดี๋ยวไปแวะดูเลยนะครับเมื่อกี้เปรี้ยวกูจ้ะที่เหมืองอะ่ะสัตว์เจ้ากูไม่ได้นะแต่กูเล่นแม่งแดีวกูเดี๋รวมเด็กคลื่นแป๊วแม่งนะครับผมนี่นี่โรงเรียนบูมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยซ่องนี่แหละนะครับโรงเรียนมันเหมือนซ่องอ่ะพี่อ่ะพาไปดูเลยพี่อ่ะน่าจะมีเด็กเรียนอยู่แต่มันเป็นมันไม่ใช่เวลาบูนะครับตีไม่ได้แย่พวกเซง็ง เอาหรือเปล่าว่าเด็กบูมันจะเล่นหรือเปล่าน่ะเอ้ยมหาเครืตีนเหรอเออดีรอยหิอะไรอ่ะอยู่พอดีเลยเจ้างเนี้จัดได้ขนาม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 าคุณได้บุกอ่ะมาดิเฮ้ยใจเย็นเว้ยกจัดเย็นไม่ได้ด้ดิเรารอหิอะไรเล่นแม่งเองลยยัยเนี่ยตึกรีดโดนตีกรกูตีเวลาวนี่ไงเพื่อนเเฮ้ย điên rồi, mày đi tắt rồi, mày đi đi mua gì vậy, đi mua mày โอ้ยเบ้าไปแล้วจ้าไอ้ดนคุณมันเอาจริงเนี่ยเบาเบาไปแล้วกันนะวันนี้เพื่อนลาก่อนเว้ยโง่เอี้ยแม่แม่งมานะครับที่เขาบอกว่าป้ายหน้าชื่นนี่ก็คือป้ายนี้นะครับผมนี่ป้ายหน้าชื่นเว้ยเคเดี๋ยวถ้าอีกประมาณสิบนาทีเดี๋ยวถ้ามันไม่บุกเดี๋ยวผมจะไปบุกมันเองนะทุกคนแต่มันน่าจะมานะครับไอเฮี้ยตัวมันแก้มันน่าจะแค้นอยู่อ่ะฮัลโหลเพื่อนว่าไงเพื่อนไอเดบ ระดับยี่โมงอ่ะแกมาแล้วเนี่ยไปเดี๋ยวไปดิไปดิ๋ยวเดิ๋ยวเยอะคนเลยดูแลก็ทื่มาไหวที่ย่างพวกแกที่เมืองบลอนบ์อ่ะบลวกด์ไปบ่าไปด้วยไปด้วยเฮ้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 ยพี่อ่ะโหสัตว์กับตายไปด้ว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 ยเฮ้ยเพื่อนขึ้นดีแม็กดกว่ามั้งธนู้น่ะเก็บรถดีกว่าเก็บรถดีกว่าไปรุ่นไปบ่าเพื่อนไปป้วยคันนี้ป่ะไปเดีไปเดี๋ยวนำเลยเฮ้ยขึ้นคันนี้ดีกว่าดีแม็กนะเว้ยเฮียแม็กไม่ไปว่ะหนุ่มชื่ย ชื่อฟอร์ซ์เรอเขี่ย,ยดอะเมื่อกี้กูดโดนเด็กเล่นยานี่กระเทือบอะเด็กบูไอ้่างเงี้ยมันนั่งเก่งอนะ่ะชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อเดินนะเดนเลบานอนเฮ้ยเฮ้ยเว้ยมีอะไรบ้างเป็นเด็กช่างรุ่นใหม่ครัคดีแบบเราเป็นประธานชื่อนะครับเฮ้ยพี่บิพี่มีพวกวงพวกแล้วไหมมีน้องแต่พี่จะตีปืน ขอให้แม่งแตกเฮ้ยไม่ใช่ปากแม่งดีขอให้แม่งแตกนี่ปากมึงแล้วป่ะน้องตีมันเนี่ยตีมันเนี่ยเหมือนเก่งเหมือนเก่งพวกเฮียเนี่ยพวกแมดักเล่นกูหลายรอบไรสัตว์พวกเราไม่มาเลยเหรอพี่เราเล่นเนินนะเ,ออเรามีแค่นี้นไอ้มหนพี่พี่เรียกวมเลยพีย่โดนมา ใจเย็นดไวรุ่นลูกขิงไทยไม่เอาอะไวที่อะอเจอดหนได้บ้างไวรุ่นแต่กูจะได้ลงได้ลงลนลงกันอโง่เลยวี่อเมื่องโง่ัมึงกเลอะไม่รู้เหรอที่อะไรอะป็อะไรอก็มาดิดน ไมก็มาดิมามาดิไม่โดนย่ยแหละไม่ต้องกัวไม่ต้องกลัวมันหลังเละโดนย่าจหลนดน

ไมาใหม่กูมาใหม่แล้วมาดิกูมาใหม่แล้วสัตว์เกิดมาใหม่แล้วมึงเห็นกูปะออไอ้เหี้ยมึงแม่งเยอะจัดเลยมาดิก็มึงเยอะเหรอไอ้สัตว์มาดิเก่งเหรอมึงเก่งเหรอก็พอตัวไอ้เหี้ยก็พอตัวมามาเดี๋ยวคนเยอะมากเลยนะคนมันเยอมาว่ะมาว่ะ มึงแม่งรู้งานมากว่ะไปเเเยยยี้้้ออาาจตไนี่ตายกูไม่เก็บรถเกิดไอ้โจ้ลงๆเอาบันเดียวมันนี้่ตายโง่โง่จัดเลยนะมึงไอ้ควายเหี้ยสัถุนสันดานหมาเหี้ยเฮ้ยช่วยกระหนกช่วยกระหนกเลยช่วยกระหนกเลยเอาแม่งเลย ลงมไปนะครับแก่พ่อต้องทำไมครับลงไปก็ตายหมดนะพ่อลงไปก็ตายดิโง่ห่วยเปล่ามึงขึ้นมาสองคนดิเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวสองสองดีกว่ามั้งขึ้นมาเร็วอี๋ออันนี้วะห้ามขยับรถเอาเล่นเกมกันนะพูดพี่พี่ขยับรถอ่ะพี่ให้ผมหมื่นหนึ่งเดี๋ยวผมต้องพี่ไม่ขยับรถผมให้พี่หนึ่งเลยโอเคไอ้สัสตร์มึงไม่ไปช่วยเพื่อนหรอเพื่อนมึงโดนต่อยสุดแล้วนะปล่อยตายไปมึงนี่แม่งรักเพื่อนจริงๆเลยวะ ไอ้กูเกลงรถดิไอ้เฮียไปลงรถดิเอาผมขับนะผมพูดแล้วนะเอามาเหมือนหนึ่งเหมือนหนึ่งเฮียเฮ้ยพี่ถ้ามันเก็บพี่ลงไปแทงมันนะเล่นลิ้นพี่ขึ้นลูกหยิบยหยยยยบดิ กันเลยกันเลยกันเลยน้องมาดิมาดิวัว้าวว้าวเฮ้ยสามึงสองีกเฮ้ยไปดูเดี๋ยวอะไรเฮ้ยปาเตะเออเตะไปกลัวมึงอ่ะกอมาดิสัตว์แล้วกูต้องมาดิไอ้เหี้ยมึงมากับกูดิมึงลงกับกูมึงเอาปอ้เหี้ยเอาปะล่ะกูลงเดี๋ยวมึงมาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิมึงขึ้นมึงขึ้นแค่นั้นแหละมึงมาดิมึงลงเอากูไม่ได้สัตว์ไม้ไม้เนี่ยมึงแพ้กูสองรอบไปนะ อ้าวได้ไอ้เฮียโรงเรียนมึงแม่งโง่จริงวะชื่อแต่ละคนมึงแต่โง่มึงไปกูมาไปลุงมาลงกลางวงเลยมึงจอดดิมึงจอดกลางวงมึงดิไม่จอดอะไรกูไม่จอดทำไมอ่ะเฮียมึงไม่กล้าไครสัตว์เรี๋วกูจะลงเพื่อนจอดให้กูไม่ลงมึงก็ลงมึงก็ลงดิมึงก็ลงดิเฮียโอ้ลงดิลงดิเป็นตกหน้าบูได้กูชิลอยู่แล้วเพื่อนกูอยากด้วยดิโดนทึบอ่ะโดนลุกเยอะเยอะเออโดนทึบแน่เออก็ไปดิเพื่อน ไอ้เยี่แมแม่งมาเป็นสิบเอากูไม่ลงนะเว้ยไอ้เียมึงลงมึงลงนะมึงลงนะได้ได้เดี๋ยวกูลงให้ได้บอกเพื่อนมึงเอากูให้ลงแล้วันได้ได้เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลเอาดิเอาดิเอาเอามาดิเอาแม่งดิเอาเนี่ยลงดิลงดิเออเอาดิกูลงเนี่ยไอ้ยี่ไม่จอดรถให้กูสัตว์ไอ้เหี้ยกูตายไอ้้เหีย